โอ้ยังเป็นแนวสายไฟอยู่นะ ต้องระวังก็ลงตรงนี้ได้นะ landing โอเค เขา ราด อ่ะ วิดีโอก็ยัง บันทึกอยู่ เขาราด มีแนวสายไฟนะครับตรงนั้นนักบินต้องระวังนะครับแนวสายไฟ จะลง กล้วยสวนกล้วยได้นะ นี่ นะครับ ลมสวยนะบินแนวเขาสวยนะลิฟต์ดีนะครับสำหรับ แนะนำเลยนะครับพวกขาบินเดินทางนะครับมันไปได้หมดนะครับตรงนู้น นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เดี๋ยวมันเตะก้นแรงเหลือเกิน ผมชอบบิน tandem ลมเช้าๆนะครับ ชอบบิน tandem เช้าดีกว่าชอบได้ตังค์ <coughs> ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ